สวัสดีครับ ผมชื่อกอล์ฟนะครับ ธนภูมิ เจริญศิริ เป็น ซี อี โอ และ Co-founder ของบริษัท AppMan นะครับ บริษัท AppMan ก็เป็นบริษัทที่ก่อตั้งมาด้วยคนไทยนะครับ เรามีทีมที่เชี่ยวชาญเรื่องของ เอ ไอ และ Machine Learning แล้วก็ได้พัฒนา Framework และการทำงานที่เรียกว่า Intelligent Work Process ที่เราเนี่ยนำไปช่วยองค์กรต่างๆ ในการที่ทำให้การทำงานที่ซ้ำซ้อนนะครับ มีขั้นตอน manual เยอะ ให้กลายเป็นระบบดิจิทัลที่สามารถทำให้มันอัตโนมัติได้ ทำให้ลดการใช้คน ลดการใช้กระดาษได้ครับ จริงๆ บริษัทเนี่ยมีอายุประมาณ สิบ ปีละ เรามี robot ตัวหนึ่งที่สามารถมองเห็นเอกสารที่มาจากภาพ แล้วก็เข้าใจภาษาไทยได้เนี่ยซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีที่ทาง AppMan เนี่ยโฟกัสอยู่ตอนนี้ และเป็น Product ที่เราภาคภูมิใจมากๆ เพราะว่าเราเนี่ยต้องการที่จะทำให้ เอ ไอ ของเราเนี่ยเก่งที่สุดในเรื่องของภาษาไทยนะครับ เราสามารถใช้ โอ ซี อาร์ เนี่ยในการอ่านบัตรประชาชน แล้วก็สามารถสกัดข้อมูลจากบัตรประชาชนเนี่ยได้อัตโนมัติ ไม่ต้องมีใครมานั่ง กรอกข้อมูลอ่าน ไม่ต้องมีคนมากากอ่านแล้วกรอกข้อมูลซ้ำ นอกจาก โอ ซี อาร์ แล้วเนี่ยมีอีกตัวหนึ่งที่เราเน้นก็คือ Product ที่เรียกว่า Digital Face to Face ก็จะเป็นเรื่องของการทำระบบวิดีโอคอลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการให้บริการหลังการขายกับลูกค้านะครับ หรือการให้คำปรึกษาในก่อนที่จะซื้อหรือก่อนที่จะสมัครบริการทางการเงินเป็นต้นนะครับ ก็เรื่องนี้เป็นเส้นทางที่ AppMan ของเราทำมา แล้วก็อยากจะตอบโจทย์เรื่องของการทำงานที่เป็นรีโมทนะครับ ทุกคนได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าทุกธุรกิจเนี่ยปรับตัวมากๆเลย ที่จะทำยังไงให้ยังทำธุรกิจได้เหมือนเดิมนะครับ คือการที่ทำให้ตรงนี้มันมาตรฐานขึ้น หมายถึงว่า เอ๊ะ แทนที่เป็น ไลน์แชทที่ตั้งกันเองเนี่ย แต่ว่าการทำงานหลังบ้านเนี่ย เอ๊ะ แล้วเราจะให้บริการลูกค้ายังไง โดยที่คนทำงานเองก็อยู่คนละที่หมด ยกตัวอย่างเช่น แต่เดิมเนี่ยลูกค้าต้องไปที่หน้าช็อปเนาะ แล้วก็รับบริการไปสมัครอะไรบางอย่าง พอไปเจอกันไม่ได้เนี่ย ก็จะต้องสมัครทางวิดีโอคอลก็ได้นะครับ เพื่อให้มีการพูดคุยกันเนาะ การยืนยันตัวตนของทั้งผู้ให้บริการ แล้วก็ผู้รับบริการเนี่ยสำคัญ ก็เลยจะต้องมีการที่ผนวกซอฟต์แวร์บางอย่างเข้าไปนะครับ อาจจะเป็นวิดีโอคอลที่บิวอยู่กับแอปพลิเคชันของบริษัทอย่างเงี้ยนะครับ เช่นเซลฟี่กับบัตรประชาชน ถ้าเราเห็นหน้าได้เราก็เราก็รู้จักคนคนนี้ยืนยันตัวตนได้ระดับหนึ่ง หรือถ้าเออว่าเราไม่ได้เห็นหน้านะครับ เราก็ต้องมีวิธีการ verify ตัวตนบางอย่าง อาจจะด้วยเบอร์โทรศัพท์ โอ ที พี หรือการเซลฟี่กับบัตรประชาชนอะไรประมาณนี้ครับ Cloud มีความยืดหยุ่น Cloud มีลักษณะเป็น pay per use นะครับ ที่ทำให้สอดคล้องกับ Product ของเราเนาะ เพราะ Product ของเราเนี่ยเรียกว่าเป็น Software as a Service ที่เป็น ลักษณะของการคิดค่าใช้จ่ายเป็น transaction เช่นการอ่านเอกสารหนึ่งหน้าอย่างเงี้ยครับ ด้วย เอ ไอ เนาะ แล้วก็ โอ ซี อาร์ เอา text ออกมาเนี่ยหนึ่งหน้าเนี่ยเราก็คิด แค่เขาคิดเป็น billing เป็นเครดิตหนึ่งครั้ง แน่นอน Cloud เองก็มีลักษณะของ cost structure ที่ยืดหยุ่นด้วยนะครับ สามารถ scale up scale down นะ เปิดใช้บริการใหม่ๆได้เมื่อมี demand ที่สูงนะครับ หรือว่ามันไม่ใช่ off the hour ละ เช่นหลังเวลาเลิกงานหรือดึกๆเนี่ย จริงๆ Cloud ก็สามารถ scale down ลงได้นะครับ ก็เป็นจุดเป็นความยืดหยุ่นที่ชัดเจนว่าเอ๊ะทำไมต้องไป Cloud เนาะ Cloud ของเราเนี่ยมัน security แบบ banking grade เลยนะครับ ซึ่งสามารถทำให้ทุกคนมั่นใจได้ว่ามาใช้บริการ Software as a Service ของ AppMan เนี่ยครับ ก็ปลอดภัยพอๆกับการที่ลงซอฟต์แวร์ในใน on premise หรือบ้านของตัวเอง คือ AIS ไม่ได้มองแค่เครือข่ายโทรศัพท์อย่างเดียวนะครับ แต่ต้องการจะ มีความครอบคลุมบริการทุกๆอย่าง แล้วก็เรื่องของ Software as a Service ที่ไปตอบโจทย์ ลักษณะของ เอส เอ็ม อี ลักษณะของธุรกิจในประเทศไทยเนี่ยครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ไทยด้วยแต่ในภูมิภาคอาเซียนเนี่ย เราจะเห็นว่า AIS มีความ active ตรงนี้มาก AIS อยากจะจับ partner หลายๆคนเนาะ ในที่นี้ก็คือ Microsoft ด้วยเนาะ แล้วก็ AppMan ด้วยเนี่ย มาร่วมมือกัน เราถนัดว่ามีความ เอ่อ expert กันในคนละเรื่องเนี่ย แต่ว่าเรามาร่วมมือกันเพื่อที่จะเติมเต็มให้ลูกค้านะครับ ตอบโจทย์ลูกค้าคนเดียวกัน เราคิดว่า AIS เนี่ยมีมีการสร้าง ecosystem มีนโยบาย มีวิสัยทัศน์ตรงนี้ได้ดีมากๆนะครับ ดีที่สุดเลยก็คือทำให้เรา รู้สึกว่า align กัน แล้วก็อยากจะร่วมมือกันครับ ต่อไปเนี่ยที่จะมาเทรนด์ก็จะมาแรงขึ้นก็เป็นเรื่องของ voice หรือ video call นะครับ การที่ติดต่อนอกเวลาทำการก็จะมามากขึ้นนะครับ สิ่งที่จะตามมาหลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของว่า เราจะไม่ได้ใช้ซอฟต์แวร์ตัวเดียวนะครับ แต่ใช้ซอฟต์แวร์หลายตัวมาทำงานร่วมกัน เพื่อให้เป็นสิ่งที่ตรงกับ process ของบริษัทที่ที่เข้าสู่ยุคของ การทำงานรีโมทนะครับ การทำงานให้บริการโดยไม่ไม่ไม่ได้เข้ามาใน shop ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้บริหารหรือ ผู้ที่ทำงานในองค์กรเนี่ยอาจจะให้มองของการ ใช้หลายๆ solution มาประกอบกันนะครับ อย่างที่บอกคือเราต้องเร็ว พอเราต้องเร็วเนี่ยเราก็ไม่สามารถสร้างมาจากศูนย์เพื่อเราคนเดียวอย่างเงี้ยมันมันจะไม่มีภาพนั้นละนะเพราะมันไม่ทันมันไม่ทันจริงๆ เปลี่ยนมุมมองในการคิด solution เนี่ยว่าเราเอา ecosystem หรือแต่ละ solution ของแต่ละบริษัทเนี่ยมาประกอบกันเนี่ย เราก็จะได้ซอฟต์แวร์ที่ตรงกับการทำงานเรา แล้วก็ได้ได้ go to market หรือ time to market ที่เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโอกาสที่ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเข้ากับองค์กรเนาะแล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้าขึ้นในโลกที่มันมีความ ต้องการอยากจะมีความดิจิทัลหรือว่าอยากจะมีเรื่องของ automation ลด ลดต้นทุนลดการใช้ คนในสิ่งที่ไม่ไม่ได้จำเป็นแล้วที่ต้องเป็นคนนะครับ เพื่อให้คนไปทำงานอื่นได้เนี่ยตรงนี้เป็นโอกาส ที่เราจะต้อง leverage ecosystem ให้มากๆครับ